สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ช่างทองเผยเอง ลายสร้อยทองที่ใส่สวยและทนนานเป็น สิบ ปี ช่างทองเผยเอง ลายสร้อยทองที่ใส่สวยและทนนานเป็น สิบ ปี ซึ่งสร้อยทองเป็นที่นิยมเป็นเครื่องประดับเพื่อเสริมบารมีผู้ใส่ เรียกได้ว่าทองคำเป็นสิ่งที่มีมูลค่ามหาศาล และนิยมทำมาเป็นทองแท่งหรือเครื่องประดับต่างๆ เพื่อเสริมบารมีผู้ใส่ รวมทั้งเป็นสินทรัพย์ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล เพราะซื้อง่ายขายคล่อง ธนาคารแห่งชาติทั่วโลกจึงนิยมใช้ทองหรือทองคำเป็นส่วนหนึ่งของทุนสำรองระหว่างประเทศ ทำให้ราคาทองสามารถใช้เป็นตัวบ่งชี้เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศในช่วงนั้นๆได้ ล่าสุดผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปที่ทำเอาหลายคนสนใจอย่างมาก ซึ่งเป็นคลิปของลายสร้อยทองที่สวยและทน สามารถใส่ได้นานเป็น สิบ ปี โดยระบุข้อความว่า ช่างบ้านๆแนะนำลายที่ใส่ได้เป็น สิบ ปี ยังไงมาดูกัน ทั้งนี้หลังจากคลิปดังกล่าวถูกโพสต์ออกไปได้รับความสนใจจากชาวเน็ตเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตาม อีกหนึ่งเทคนิคการเก็บรักษาทองคือ ไม่ควรเก็บรวมกัน เพราะว่าทองอาจจะขูดขีดกันเป็นรอยได้ ควรแยกเก็บ โดยอาจใช้กระดาษทิชชู่หรือสำลีม้วนเก็บไว้ก็ได้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ